สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ จับแก๊งชาวจีนปลอมบัตรเครดิตรูดซื้อทองคำห้างดังกลางกรุง ก่อนขายเอาเงินสด เสียหายกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ เมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สาม มกราคมที่กองปราบปราม พลตำรวจโทธิติราช หนองหานพิทักษ์ผู้ผู้กำกับการ พลตำรวจตรีชาญวิมลศรี พลตำรวจเอกพันณนุชนาถ พลตำรวจเอกพรชัยชลาเดช นายพงศิษฐ์ฉัตรชัยพรสุข รอง ผู้จัดการฝ่ายป้องกันอาชญากรรมทางการเงินและความปลอดภัยธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกันแถลงข่าวจับกุมนายลู่ จื้อเจียนอายุ สี่สิบสอง ปี นายชุน เหยินเชินอายุ สามสิบเอ็ด ปี นายแทนกัวผิงอายุ สี่สิบ ปี นางซวนหมิงอายุ ห้าสิบสาม ปี และนายหลิวซื่อจิงอายุ สี่สิบสอง ปี ทั้งหมดเป็นชาวจีนข้อหาร่วมกันนำเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งเครื่องมือหรือวัตถุสำหรับปลอมแปลงหรือดัดแปลง บัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมมีไว้เพื่อนำออกใช้ซึ่งบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยมิชอบและทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือ ทำให้สูญเสียสูญหาย ซึ่งเอกสารที่เจ้าพนักงานได้ยึดไว้เพื่อส่งเป็นพยานหลักฐานพร้อมของกลางบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ใบ หนังสือเดินทางปลอม สิบเอ็ด เล่มพร้อมอุปกรณ์เครื่องอ่านบัตรเครื่องทำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ พันตำรวจโทธิติราชเปิดเผยว่าทางชุดจับกุมได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของธนาคาร ฐานไทยพาณิชย์ว่ามีกลุ่มชาวจีนนำบัตรอิเล็กทรอนิกส์บัตรเครดิตนะครับปลอมไปซื้อทองคำที่ร้านทองในห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีสาขาราชดำริ จึงประสานเจ้าที่ตำรวจสน.ลุมพินีเจ้าของท้องที่เกิดเหตุไปตรวจสอบพบนายลู่เจือเจียนใช้บัตรที่ถูก เจ้าของบัตรแจ้งอายัดไว้จึงนำตัวไปตรวจค้นห้องพักในโรงแรมย่านสาทร พบพวกที่กำลังจะหลบหนีพร้อมของกลางบัตรอิเล็กทรอนิกส์ หนังสือเดินทางปลอมและอุปกรณ์ในปลอมแปลงบัตรจำนวนมาก จึงได้ควบคุมตัวไว้ห้าคนเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา พันตำรวจเอกพันธนะเปิดเผยว่าเมื่อวันที่หนึ่งมกราคม เจ้าที่ตำรวจ บกปนะครับได้รับแจ้งจากเจ้าที่ ธนาคารไทยพาณิชย์มีชายสองคนนำบัตรเครดิตผู้อื่นมาซื้อสินค้าที่ร้านทอง เอส อาร์ ที ภายในห้างบิ๊กซีสาขาราชดำริโดยใช้บัตรสองใบแต่เมื่อตรวจสอบพบว่าใบหนึ่งถูกอายัดไว้และใบหนึ่งมีข้อมูลไม่ตรงกันโดยผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งหลบหนีไปเหลือแต่นาย ลู่เจือเจียนนะครับตรวจค้น พบพาสปอร์ตที่มีรูปร่าง รูปหน้าตาตนเองแต่ระบุ ชื่อบุคคลอื่นจึงควบคุมตัวไปตรวจค้นที่ห้องพักเลขที่ สี่หนึ่งแปด โรงแรมเดอะทิวอล ย่าน ย่านสาทรนะครับ พบบัตรเครดิตปลอมจำนวนหนึ่งและพบนายชู่เหยินเฉินกำลังจะขับรถ มิตซูบิชิปาเจโร่ป้ายทะเบียนจีนหลบหนีจึงเข้าควบคุมตัวและตรวจค้นภายในรถ พบบัตรเครดิตและอุปกรณ์ทำบัตรเครดิตปลอมจำนวนมาก และจากการตรวจค้นห้องพักนายซุนเหยินเฉิน ห้องเลขที่ สี่สองศูนย์ พบเครื่องอ่านบัตรและพาสปอร์ตจีนอีกจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในพาสปอร์ตนั้นมีหน้าของนายสุยเหยินเฉินแต่ใช้ชื่อของบุคคลอื่น ซึ่งเป็นพาสปอร์ตปลอม จากการตรวจสอบรถมิตซูบิชิปาเจโร่นะครับคันดังกล่าวเป็นของนายแทนกัวผิงที่เช่ามาจากประเทศจีน ซึ่งพักอยู่ที่โรงแรมมาเลเซียย่านสาทรซอยหนึ่ง จึงเดินทางไปตรวจสอบพบว่าห้องพักอยู่ห้องสามหนึ่งเจ็ด จึงนำกำลังเข้าตรวจค้น พบบัตรเครดิตปลอมอีกจำนวนหนึ่ง และจากการขยายผลพบว่านางจูกัวผิง ซึ่งเดินทางมาพักอยู่กับนายแทนกัวผิง เมื่อตรวจค้นบัตรเครดิตจำนวนหนึ่งในตัวนางจูกัวผิง ต่อมาเมื่อวันที่สองมกราคมเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ขยายผลพบนายหลิวซื่อจิง มีรูปพรรณเหมือนกัน ภาพถ่ายตามหนังสือเดินทางที่ตรวจยึดไว้ก่อนหน้านี้ ที่บริเวณโรงแรมเดอะทิวอลี่ จึงควบคุมตัวมาสอบปากคำ อย่างไรก็ตามจากการขยายผลว่าพบว่านะครับ ผู้ร่วมขบวนการอีกสามคนอยู่ระหว่างติดตามจับกุมต่อไป นอกจากนี้ยังพบบัตรเครดิต China Union Pay ตรวจสอบเป็นบัตรจริง จึงมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ระหว่างตรวจสอบ อย่างไรก็ตามจากการสืบสวนทราบว่านายซูเยินเฉินและนายหลิวซื่อจิวเป็นหัวหน้าขบวนการดังกล่าว จากการสอบสวนผู้ต้องหาครับให้รับให้การรับสารภาพว่านำบัตรเครดิตปลอมและพาสปอร์ตปลอมตระเวนซื้อสินค้าเช่นทองรูปพรรณในประเทศไทย ก่อนนำไปจำหน่ายแลกเป็นเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ แล้วนำเงินฝากเข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย ชื่อนายหยงหวง และธนาคารในต่างประเทศอยู่ระหว่างติดตามขยายผล แก๊งนี้เดินทางเข้าออกประเทศไทยมาแล้วหลายครั้ง มูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ